สวัสดีครับ FC ที่น่ารักทุกคนนะครับผมแล้วก็สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทั้งหลายนะครับ ก็มาพูดคุยถึงเขมรนะครับ ตอนนี้นะครับตามดูข้อมูลต่างๆนะครับ ในเขมรนะครับผมนะฮะ ท่านเชื่อหรือไม่ว่าข้อมูลเป็นจริงทั้งหมดนะครับ ที่แทบจะ ไม่เปิดเผยออกมานะครับ ที่เปิดเผยออกมานะครับ หรือเปิดเผยออกมาได้เนี่ยนะฮะ เป็นภาพของชาวบ้านที่เขาถ่ายรูปกันนะครับ คือตอนนี้นะครับแต่ละจังหวัดของเขมรนะครับ มีการตกงานนะครับ หรือว่าบริษัทหยุดมากนะครับ เรียกว่าแต่ละที่ละที่นะครับ ก็คือ เป็นผลมาจาก การตัดน้ำตัดไฟ นะครับ แล้วก็เน็ตแล้วก็อะไรต่างๆนะครับ กลายเป็นว่าสิ่งที่ผู้นำเขมรพยายามที่จะหลอกลวงนะฮะคนในประเทศว่าทำอย่างนั้นยกเลิกอย่างนั้นอย่างนี้ตัดไฟนั้นไฟนี้กับประเทศไทยเนี่ย เพื่อให้ประเทศไทยไม่มีรายได้ นะวิธีคิดของเขานะไม่ว่าจะเป็นน้ำมันด้วยนะครับ กลายเป็นว่านะฮะเขมรละสัมนะครับ โรงงานปิด มากมายอาจจะถึง1 ล้านถึง2 ล้านคนนะครับ ที่จะตกงานครั้งนี้นะครับ แต่ละที่ก็ต้องโวยวายนะครับว่า เดือดร้อนเนี่ยนะฮะ ให้ผู้นำประเทศเนี่ยคนใหญ่คนโตเนี่ยมาช่วยเขาหน่อย ตอนนี้เมื่อคนที่เดือดร้อนจะถึงที่สุด ติดตามดูว่าเขมรจะทำอย่างไร ดังนั้นมันเข้ามาไทยไม่ได้ เข้ามาไทยไม่ได้นะครับ ดังนั้นทางไปของเขาจะเป็นยังไง คนที่พอเดินทางได้ก็จะต้องออกไปทางลาว ออกไปทางลาวจะเข้ามาแบบผสมผสานคนลาวมาทำงานในไทยหรือเปล่า นะครับ ไม่รู้นะครับ โดยเฉพาะการขาดแคลนนะครับ อาหาร นะครับ เครื่องอุปโภคบริโภค นะครับ แล้วก็รายได้ไม่มีรายได้หมดนะครับนะฮะดังนั้นฟังดูนะฮะฟังดูนะครับ เนี่ย นี่ก็คือโรงงานหนึ่งถูกปิดนะครับ โรงงานนี้มีประมาณ800 คนต้องตกงาน
អ្នកទាំងអស់គ្នាជួយ share
ประชาชนลงถนนประท้วงผู้นำ
សាហាវណាស់លោកមិនខំមកហើយចេញអត់ចេញទេណា
นะฮะ
បើគាត់មិនហ៊ានឲ្យគេមកដេញពួកខ្ញុំក៏គេមិនហ៊ានទេ
นะ เมื่อวานก็มีภาพนะครับ ที่เจ้าหน้าที่ไปหาครับ อาจจะเป็น คงหมายความว่า แต่คง แต่คงช่วยไม่ได้ครับ ยิ่งทำให้ประชาชนโกรธครับเรียกว่ามีอะไรก็ปาใส่รถทางเจ้าหน้าที่นะครับ คือขับไล่เลยไม่ได้มาช่วยคือขับไล่ มันกำลังเกิดขึ้นไปทุกจังหวัดของเขมรครับ ทีนี้จะทำยังไงล่ะครับ จะทำอย่างไรเพราะว่าผู้นำเขาเองก็บอกว่า ให้ยกเลิก นำสินค้าไทยใช้สินค้าไทย นะครับ ก็ยังมีภาพบางภาพนะครับเป็นต่างชาติเขาถ่าย อาจจะเป็นในเมืองหลวงก็ได้ครับ ไปในห้างหรือในร้านครับมีแต่สินค้าไทยอ้อยต้อย นะครับน่าจะเป็นร้านของคนใหญ่คนโตหรือเปล่านะครับจึงสามารถ กักตุนสินค้าไทยไว้ขายได้ ต่างชาติก็ไปดูเขาบอกอ่ะมีแต่สินค้าไทย แต่ประชาชนทั่วไปนะในเขต หลายเขตก็พยายามบอกว่าอย่าใช้สินค้าไทย ที่สำคัญคือจากการปิดชายแดนนะฮะทำให้สินค้าไทยเข้าไปไม่ได้ด้วย นะครับ ยิ่งเป็นปัญหามากมายนะครับของคนเขมรครับนะฮะ ท่านลองคิดดูนะครับว่า ล่าสุดนะครับมีข่าวว่าเขมรเขาก็ไม่อยู่เฉยๆของเขานะ เขาจะไปหาประเทศที่ มีอิทธิพลทางทหารของโลกครับ เพื่อจะหาเจรจาขออาวุธขอความช่วยเหลือครับ จีนก็ไม่กล้านะครับต้องบอกว่า จะช่วยกันเจรจา จีนจะขอเป็นกลางในเรื่องนี้ นะครับ ไปหาฝรั่งเศสพยายามจะบอกฝรั่งเศสฝรั่งเศสก็ไม่เล่นด้วยนะครับ ไปหา รัสเซียครับมีภาพตรงนี้นะครับมีภาพตรงนี้ก็คือ มีภาพว่าไปคุยกับรัสเซีย รัสเซียบอกว่า เขาไม่ช่วย ถ้าคุณจะมีสงครามกับไทยคุณก็ต้องทำเอง พยายามที่จะไปหาประเทศอื่นๆเพื่อสนับสนุนตัวเองนะครับ ในการช่วยเหลือทางอาวุธยุทโธปกรณ์ เห็นไหมครับว่าถ้าต่อสู้ทางทหารกับไทยคือเจ๊งเลย คือเจ๊งเลยครับ ผมเคยพูดว่าการทำสงครามระหว่างประเทศกันเนี่ยมันต้องใช้งบประมาณเยอะ อาจจะปิดจ็อบได้ไม่นานนัก นะครับ และที่สำคัญความห่างชั้นกันระหว่างไทยกับเขมรและที่สำคัญไม่มีประเทศไหนให้ความช่วยเหลือด้านอาวุธ มีเท่าที่มี เครื่องบินรบไม่มี รถถังเก่าๆรถที่เขามาโชว์มันจะปืนหลายลำกล้องก็เป็นระบบเก่าๆแต่มันกลาง นะฮะตอนนี้ ตอนนี้ทำอะไรก็เจ๊งหมดนะครับและกำลังจะเจ๊งภายในประเทศไม่นานนักแน่นอนครับไทยก็ประสบปัญหาครับ แต่ไทยก็เป็นประเทศที่ใหญ่กว่า แต่พอสินค้าไม่ขาดแคลน ส่วนรายได้ในแถบ ชายแดนก็อาจจะมีปัญหาบ้าง เพราะเคยค้าขายระหว่างประเทศ มันเจ็บหมดครับแต่เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นเพราะว่าเขมรมันหาเรื่อง มันก็มาอ้างไทยด่าไทยประเทศนี้มันไม่เคยยอมรับ ความผิดตัวเองที่ทำหรอกครับ จะบอกให้แต่ตัวเองเป็นคนดี คนไทยเลวอย่างนั้นแหละครับ เมื่อคนเขมรทั้งหมดยอมรับ ในคำพูด นโยบายของผู้นำประเทศ คุณก็ต้องอดทนที่จะเจอสิ่งเหล่านี้ หมายความว่าประชาชนในประเทศของเขาหลายคนนะครับไม่สามารถที่จะสื่อสาร ไม่สามารถที่จะเข้านะครับการรับรู้ในโซเชียลได้ เขาก็ทำงานงกๆแต่ละวันแต่วันหนึ่งจู่ๆเขาก็ตกงาน เขาไม่รู้ด้วยว่ามันมีปัญหากับไทยหรืออะไรหรือเปล่า เพราะว่าเขาพยายามออกมาประท้วงให้ผู้นำเนี่ยไปช่วยเหลือเขา นะครับดังนั้น การอยากชนะไทยการอยากอะไรของเขาเนี่ย ยิ่งทำให้ประเทศของเขา เจอภัยมากขึ้นนะครับผมนะจับตาดูครับว่าจะจบด้วยอย่างไรจะจบอย่างไรนะครับ แพ้ทุกทางโอเคครับ EP นี้ก็ประมาณนี้ครับสวัสดีครับ